นี่คือตอนพิเศษที่โคตรจะพิเศษที่สุดแล้ว ก็คือ ไอตัวร้ายหลักตัวนี้นั่นก็คือ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย ผมน่าจะตั้งชื่อว่า ไม่รู้ เออ ให้ทุกคนตั้งชื่อเอาเองให้มันเท่ๆเลยนะทุกคน และนี่คือจุดจบ และวิญญาณมันก็ได้ดูดลงจาก ของ ของอะไรบางอย่างคือ อันนี้ที่ไอ้ฝาเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้เขียวมันเก็บได้แล้วเอาไปให้ไอ้ฝา ถ้าอยากดูแล้วก็ไปเริ่มกันเลย จำจักรวาล เอ้ยเอาไปเอาไป เมื่อกี้ผมพูดไม่ชัดเออณจักรวาลแห่งหนึ่ง งูหอย มีมีเขาอะไรพูดมาเลย เอเลี่ยนของเราหลุดออกจากไปโลกของมนุษย์แล้ว เราต้องทำยังไงดี ก็ไปจับมันดิเร็วรีบรีบโอเคได้ครับณโลกแห่งหนึ่ง ก็โลกเรานี่แหละจะไม่พูดมากนะ สุป เฮ้ย มาโลกเราเฮ้ย นี่ เอ๊ะจิ๊บนะ เอ้ย อะ สีพดเออ เฮ้ย เจ็บหัวจังเลยเฮ้ย ไปเฮ้ยยายแมงมุมเออใช่ ฮะว้ายแมงมุมฉันปวด ไป ทีบ เฮ้ยไป มันเตะ โอ้ยคิดว่าจะจับคนฉันได้หรอพี่หนุ่มสอนจูแสบๆโอ้ย โอ้ จี จ้าตู ฉันยังไม่ตาย ฉันมีร่างสูงเหมือนแกเสมอ โอ้โหโอ้ย เร็วเร็ว ไอ้เหลืองรีบตื่น โอเค มาเลยไอ้สองคนนี่เข้าถึงตรงนั้น เออ ไปฮึด ย่าซุปเปอร์ซิเตอร์ โอ้ยเออ อืม คิดว่าจะจับคนซะได้เว้ยเออ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าฉากหลุดนะครับ เอาหลุด เอาแตกออกมา เอาเข้าสิ เอาดีกว่าเข้าสิงตัวนี้ กูยังไม่ตายกูแค่แกล้งตายเฉยๆ เฮ้ยผม ทำไมกูต้องเป็นตัวประกอบตลอดเลยอะที่แท้ผมก็เป็น แค่บอยโง่ๆ เจ็บขายืดขามานานแล้ว นาฬิกา ปุ๊บ ก็มีคนมีคนขอแบบ พวกกระฉาดลงไปเยอะมากผมก็ทำมาเยอะมากเลย ผมก็ทำให้แค่นี้แหละ